สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม นี่ก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับผมปุนมากับเพลงเพลงหนึ่งใช่ เพลงเพลงหนึ่งนะครับผม ก็มาใน ซีรีส์ของสอน pao klui the series นั่นเองนะฮะก็ เป็นเพลงที่เพิ่งลงไปแหละใช่เพิ่งลงไป
จำชื่อได้ไหมเนี่ย
อาจจะแบบ ลืมมาก
ชื่อ
ชื่อของเขาก็คือ ชื่อเซิงเหวยหนี่นั่นเองครับผมหรือชาตินี้เพียงเจ้านะฮะก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง ดาบมังกรหยกของปี 2019 นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วซีรีส์นะปุณติดตามนะบอกก่อนว่าเรื่องนี้ปุณดูนะครับผมแล้วก็ถามว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาทำบอกก่อนจำได้ไหมฮะที่ว่าปุณบอกว่าคุยแล้วเนี่ย เล่นได้มากกว่าหนึ่ง นะครับผม ก็ไปไปมาสุดท้ายปุณก็เลยไป ลงเอยว่าหลังจากทำเพลงแรกไปแล้วปุณก็เลยบอกท่านแม่ว่าท่านแม่ครับ ฝากหาเพลงจีนสักเพลงหนึ่ง
คือคำขอมาบอกว่าขอจีนหรือญี่ปุ่น
ขอจีนหรือญี่ปุ่นสักเพลงหนึ่งนะครับผมเอามาใช้ในการ มาเป็นธีมของตัว คลิปนั่นเองฮะก็คือคุยแล้วเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าเขาเล่นได้หลายสายก็เลยเล่นอีกสายหนึ่งไปเลยแล้วกันเนาะ
จริงๆในจำนวนเพลงจีนเนี่ย เอาตรงๆเลยนะคะ แม่นุ่มเนี่ยจริงๆกำหนดไว้ในใจก็คือเพลงของดาบมังกรหยกกับ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของนางพญางูขาว
ใช่ฮะ
มีอยู่อีกเพลงนึงคือเป็นเพลงที่แม่นุ่มอยากจะให้ทำมากแต่ยังไม่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งอาจจะด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างยังทำไม่ได้วันหนึ่งพวกคุณจะได้ฟังเพลง
ใช่
Promise
แหมสัญญากันอีกแล้ว
วันหนึ่งนะวันหนึ่ง
รอดูแล้วกันนะครับ
รอไปก่อนนะคะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวอาจจะได้ฟังเดี๋ยวจะได้ ดูก่อนนะว่าถ้ามีข้อจำกัดอะไรเพิ่มเติมก็อาจจะไม่ได้ฟังแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีแล้วทำได้แล้วก็ได้ฟังแน่นอนนะครับผม สัญญาล่วงหน้านะแต่ไม่บอกวัน นะฮะ
<laughs> อีกนานค่ะรออีกนานเพราะเพลงนี้รอมาหลาย่ปีแล้วนะจริงๆ
ใช จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเริ่มทำก็มีการพูดถึงเพลงนี้นะครับผมแต่ว่าทำไม่ได้สักทีนะ <laughs> ยังตอนนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่หลายๆอย่างนะครับผมก็รอดูอีกทีนึงก็ รอดู นะครับผมโอเคก็อย่างที่บอกนะครับผมเพลงนี้มันมาในคุยแล้วนี้ใช่ก็จริงๆแล้วคุยเหล่านี้เนี่ยไปได้มากกว่า2นะบอกก่อนไปได้มากกว่า2นะครับผมก็คือจริงๆเราไปสากลได้ อีกทางหนึ่ง นะครับผมก็ ถือเป็นคุยชิงชั้นที่สุดยอดจริงนะครับผมขอบคุณท่านลุงมาที่นี้ด้วยอีกเช่นเคยนะครับผมโอเค ก็เราพูดมา นานพอสมควรแล้วก็คงได้เวลาเข้าถึงโน้ตแล้วมั้งเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ใช่ไหม
ก่อนอื่นนี่อธิบายนิดนึง
ครับผม
คลิปวิดีโอคลิปที่แล้วเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยอาจจะเป็นข้อข้องใจเล็กๆเพราะว่าพอถึงสุดท้ายเนี่ยน้องปุ่นนี่นั่งเป็นพระเอกโชว์มิวสิกเลยอะ
อือฮึ <laughs> ช่วงสุดท้ายทำไมนั่งนิ่งนะครับผมคือจริงๆแล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยปุณมีการเป่าเหมือนกันนะใช่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเพลงที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะมันเป็น2ลาย2ลายนะครับผมแต่ว่าช่วงสุดท้ายเป็นช่วงของขลุ่ยไม้ไผ่นะครับผมคือจริงๆแล้วปุณจะบอกว่า
<laughs>
ในการทำเพลงของปุณเนี่ยปุณจะต้องมีการอัด2อย่างนะครับผมนั่นก็คือ1อัดเสียงแยก2ก็คือการอัดตรงส่วนของภาพนะครับผมแต่ว่าช่วงลายที่2ปุณอัดไม่ทันจริงๆนะครับผมปุณก็เลย ตัดสินใจอ่ะงั้นไม่เป็นไรเราก็ลงเลยแล้วกัน ไม่ไหวนะครับผมคือตอนนั้นมันไม่ทันแล้วนะฮะปุณก็เลยจัดให้แค่ลายเดียวแล้วก็ ช่วงของลายขลุ่ยไผ่ปุณไม่ได้ทำอะไรให้นะครับผมก็ต้องขออภัยมาที่นี้นะครับผมที่ว่าไม่ได้อัดช่วงลาย2ให้นะ
คือนั่งรอให้ดูว่ากำลังอะไรนะกำลังอินในเพลง
ใช่ <laughs> ก็นะครับผมโอเคเข้าสู่โน้ตเถอะเนาะคือจริงๆแล้วเพลงนี้จะบอกว่าเพลงนี้มันแบ่งหลักๆออกมา2ท่อน ใช่ basic เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยแต่ว่าในรอบนี้ท่อน verse มีการแบ่งเป็น2 แล้วก็ท่อนฮุกก็แบ่งเป็น2อีกนะครับผมรวมย่อยๆออกมาก็4แหละ4ท่อนนะครับผมแต่ว่าในการเรียงไทม์ไลน์ของเพลงนี้จะเป็นอย่างนี้ครับท่อน verse ท่อน verse 2อันท่อนฮุก2อันแล้วก็ท่อนฮุกอีก2อันนะครับผมจะเรียงประมาณนี้นะ ซึ่งก็ เป็นแนวการเรียงที่คุณเคยเนาะสำหรับเพลงจีนใช่ไหม เนาะแต่ว่าเพลงนี้ มีจุดจุดหนึ่งนะครับผมที่ปุณใช้การหลบโน้ตขึ้นมานิดนึงนะครับผมเนื่องจากปุณไม่สามารถลงไปต่ำกว่านั้นได้แล้ว ถ้าท่านผู้ชมไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนอาจจะไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่ามันมีโน้ตอยู่ตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วตอนแรกต้นฉบับเนี่ยมันต่ำกว่าโดต่ำนะ มันต่ำกว่าโดต่ำอีกแต่ว่า เล่นไปเล่นมาแล้วมันไม่พอนะครับผมมันก็เลยต้องปัดขึ้นมาเป็นตัวโดนะครับผมแล้วมันก็ดันเนียน มันก็ดันเนียนไปกับเพลงแล้วก็ไปได้ก็ใช้คำว่ามันไปได้นะครับผมก็เลย ออกมาเป็นเพลงในรอบนี้นะครับผมโอเค มาดูใน part ของโน้ตกันนะครับผมเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะว่าตรงไหนคือส่วนที่ เป็นส่วนที่เล่นไม่ได้นะครับผมโอเคไปดูเลย เมื่อกี้เพิ่งผ่านไปจุดหนึ่งนะครับผมและคือจุดที่ปุณต้องหลบขึ้นมานะครับผมตรงนี้นั่นเองครับ เนี่ยตรงนี้ปุณต้องหลบขึ้นมาตัวโดต่ำนะครับผมจริงๆแล้วโน้ตต้นฉบับน่าจะไม่ลาก็ทีนะฮะ ซึ่งมันต่ำกว่านั้นเยอะมากๆเลยปุณไม่สามารถเล่นได้จริงๆนะครับก็เลยต้องหลบขึ้นมาเป็นตัวโดนะฮะโอเคไปต่อกันที่ท่อนฮุก นะครับผมอันนี้ก็จบท่อนฮุกไปแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีการซ้ำท่อนฮุกอีกรอบหนึ่งแต่ว่าในส่วนของการซ้ำท่อนฮุกเนี่ยจะมีการเปลี่ยนโน้ตนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ ถือว่าเป็นลูกเล่นของเพลงเขาแล้วกันนะ นะครับผมก็จริงๆแล้วเพลงนี้ก็อย่างที่บอกครับไม่ได้ยากมันจะมีแค่จุดยากแค่จุดเดียวก็ตรงที่ เล่นโน้ตต่ำอยู่เสร็จแล้วก็พีคขึ้นไปโน้ตสูงเลยนะครับผมมันจะยากแค่นั้นเองนะฮะ ก็อยู่ในเพลงระดับปานกลางถึงง่ายเหมือนเดิมนั่นเองครับผมโอเคก็วันนี้ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณครับสวัสดีครับผม